สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ อันนี้คือรับมอบนะคะ
ทยอยค่ะ ทยอยทยอย
มอบเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกว่าไง หมายถึงว่าลุงช่วย
นี่ค่ะ มอบแล้วนะคะ
ไม่เสร็จ ก็เลย ขอพลังนะคะ เอฟ ซี แล้วก็
ใคร ถ้ายกได้ก็ยกเนี่ย แค่ขึ้นไปตั้ง
โอ้ของใครก็เป็นสนิมหมดแต่พี่นัทจะมาเถียงเอาอะไรตอนนี้อะไร มาเถียงเอาขาหนีมันเป็นสนิมมันโดนฝน ถามดูเฉย ร่วมร่วมด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะ ขึ้นไปไว้ข้างบนเลย เองก็ เอาหมอนขึ้นไปได้นะคะ
นี่นะคะ ก็กำลังขนขึ้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดากกอกนะคะนี่นะคะ มอบเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นข้างบนเลยนะคะ เอาขึ้นไปกลางเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดากกอกนะคะนี่นะคะ เตียงนะคะที่นอนนะคะ ก็จะขนขึ้นไปกลางข้างบนนะคะ
ใหญ่ พี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ อะไรเดี๋ยวเนาะ
สวัสดีจ้าแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะ แม่โอ แม่เอ็มอ๋อแม่เอ็มสวัสดีค่ะแม่เอ็มนะคะ สวัสดีนะคะทั้งสามท่านนะคะนี่ค่ะกำลังขนขึ้นนะคะ ไปเราก็จะไปช่วยเอาหมอนขึ้นไปนะคะ
ปวดหมุนอยู่นะ
ขึ้นไปเลยเนาะ นี่นะคะ เราก็ช่วยขนนะคะ ช่วยกันขนขึ้น
ผ้าห่มที่นอนครับ สู้สู้ เฮ้ย สู้สู้เอาทำเป็นแถวไว้ฝั่งละห้าใช่ไหม ฝั่งละห้าคนละห้าเอาประกอบ
นี่นะคะ เราก็จะช่วยกันขนคนละไม้คนละมือนะคะ
อ่ะใครอยากประกอบประกอบเด้อข้างบน
ประกอบเป็นก็ประกอบเลย
เอากล้องก่อน
อ่า
อืม
ไม่งั้นก็ไม่เสร็จครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาไปเลยเอาง่ายๆเนี่ย เอาง่ายๆเนี่ย
พวกนี้น่าจะไว้ข้างนอกก่อนมันยังประกอบไม่เสร็จ
เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อนเอาเตียงก่อน
ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายลงซ้าย จะได้ไม่ชนกันซ้ายลงซ้าย
นี่นะคะ ก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ ก็จะได้ไวนะคะ
เราต้องวางเป็นชุดนะ ต้องวางเป็นชุดเตียงตรงนั้นวางแล้วก็
ประกอบเตียงไหมใครจะมากอดเตียงช่วยผมเป็นคนนึง
ไหมไม่มีค่ะทำต่อไปค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย
ข้างล่าง ข้างบนอย่างเดียวป่ะครับใช่ แต่ว่ามันเต็มมานะลืม
อันนี้คือมุ้งนะคะเนาะอันนี้คือมุ้งนะ โอ้โห
เอาลงมาตัวนี้ นี่ตัวนี้เนี่ย ข้างล่างแปด
เราก็อะไรช่วยได้เราก็ช่วยนะคะนี่ เราก็ไม่เอาเยอะค่ะ เราก็เอาอันที่มาเบานะคะอันที่หนักๆก็ให้ผู้ชายเขาเอานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นชุดๆๆไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะวางแบบนี้นะคะนี่ นี่ชุดนี้นะคะ
ป้าเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยว
เอาไว้ข้างนอกก่อน
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้แถวนี้
ก็ลุงบอกว่าให้เอาให้เอาไว้เป็นชุดๆไง
ประกอบเตียง ประกอบเตียงก่อน
จ้า
ครับผม
กรอบเตียงทำเป็นไหมล่ะ
ให้ประกอบเตียงก่อนไป
เป็นบ่ เฮ็ดเป็นน้ำบ่ล่ะ
เอ็นน้องนี่ก็จับไว้ก่อนดีกว่า
นี่นะคะอดิศรนะคะอดิศรก็ยก อันนี้เป็นเตียงนะคะ เป็นเตียงนะคะ
ครับ
ครบหรือยังถาม เอาแจ้งล่วงหน้าว่าทำทำนี่ทำนี่ที่นี่ เข้าอยู่งั้นก็ เก้าโมงแปดโมงประมาณ
นี่นะคะ เราขึ้นข้างบนกันนะคะ
เขาเรียกเขาไว้ข้างล่างแปดเจ๊
เอาไว้ข้างล่างแปดฟุตนะคะ โอ้โห นี่แม่กระบี้ยกสามอันเลยนะคะ โอ้โห
ใส่หัวแล้ว
แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
มันเบาครับมันไม่หนัก
แข็งแรงมากๆเลยนะคะนี่
มันเบาครับมันไม่ใช่อะไรมันเบา ไม่ไหนเนี่ย
ไว้ตรงนี้ก่อน ไว้เรียงยาวก่อน
นี่นะคะนี่
เออเพราะว่ามันจะเป็น
เดี๋ยวนะแอนจะไปก่อนใช่ไหมถ้ามันจะเกะกะ
ไปไป ไปดูเจ้าภาพคนไหนเจ้าภาพหมอหนุ่ม
อันนี้ก็เป็นการประกอบเตียงก่อนนะคะ ห้องนี้รู้สึกว่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าน่าจะเป็นสิบสิบเตียงนะคะห้องนี้
นี่นะคะ ประกอบแล้วนะคะนี่ ยกขึ้นมาก็ประกอบเลยนะคะ สวัสดีนะคะทั้งห้าท่านนะคะ นี่นะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็ประกอบ เป็นชุดๆเลยนะคะ โอ้นี่นะคะ ต้นฮะ
เอาวางวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
แยกนี้ออก
เนี่ยครับ
ระหว่าง นี้นะคะกระดาษ เราต้องแยกออกจากกัน อันนี้มันสามารถนำไปขายได้ อันนี้เราเก็บ เออ อันนี้สามารถเอาไปคลุมหน้านะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ